ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะมาตามโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟังว่ายายนางจะมีแนวทางโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง FC ตัวไหนเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีครับ
จ้
ยายนางสวัสดี
ค
า
ค่
รับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ยายนางหยังก็
ยายนางสามล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ นาง
โค้งสุดท้ายเตี้ย
ขั้นว่าข่าวงวดนี่คอยสิลาน่วมเด้อค่ะเด้อ
แขวนแขวนน่วมเหรอ
จ้า
บ่ได้แขวนหรอกผมว่าผมเร็วเบื้องแล้วตัวเลขนี่
แมน
มันมากขึ้นแล้วล่ะ
อืมแล้วนะอันนี้นะหนู นี่นะแม่ซื้อไว้สามใบแล้วนี่
ไหน
นี่
ลอตเตอรี่บ่แม่
ตัว
เออเจ็ดสองเก้ามา
ตัวมักมันบ่ครับ อื ม
กแห้งโหดแห้งเลย
โอ้มักแห้งแม่นบ่แม่
จ้าวงกลมไว้เลย
วงกลมมา
ใส่ใส่บาทนี้เว้าให้ฟังตั้งแต่
ตั้ง
แต่ว่า
แรกเริ่มเดิมที่ลองมาดูมันบนล่างมันเด่นมาจังไดมีตัวใดจับคู่ตัวใดจังไดแน่ครับ
เอาก็นี่เด้แม่ก็ยังจับไว้ให้แล้ว เพราะว่าอันผู้ใดเขาก็ว่าเนาะอันนี้มันเป็นล่างเนาะเด่นล่าง
จ้า
รองเก้าเห็นบ่มานี่แม่ แม่มาเน้นเน้นๆอันนี้นะอาจมันจะมากอืมบนล่างสองหาสองหกสองเจ็ดสองเก้านี่ อาจจะมาบนล่างแต่แม่บ่มั่นใจก็คือมั่นใจตัวนี้แม่นาย
สองสี่กับสองเจ็ดบ่ครับ
จ้าล่างดี ล่างสุดๆได้คันมามาบัดนี้คนสิแขนน่วม
อืม
จ้า
อืมอืมอืม
บ่แขนละแม่
บ่แขนจังไหนเจ้าเลขได้หมูเจ้าได้แต่เลขเด่นเลขวิ่งเนาะอันนี้นะมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่
เลขวิ่งมาแม่
อืมหกนะ
หกบ่ครับ
หกมาล้านเปอร์เซ็นต์กับสองนี่
วิ่ง อืม
อื ม เดี๋ยวเด้อบนนี่คือเด่นที่หกแม่นบ่ครับ
จ้า
ตัวรองคือแปด
อืม
อืม
อืม ตัวรองแปด
ตัวนี้เล่นสองร่องเก้าเด้อนี่ร่องเด้อนี่นาย
เด่นสองรองเก้าบ่ครับ
อืม
ตัวส่วนส่วนล่างเนาะ
ลาง ลาง
เอามาเบิ่งส่วนบนครับมันนี่คุณยาย
อืม
เด่นที่หกรองที่แปด
อืม
เนี่ย มาจับคู่คือเป็นมีเก้าสองสนะ
เอาเก้าสองกันยังว่าแม่บ่มั่นใจก็เลยว่า
อ๋อ
เออ ให้ให้ซื้อร่างบอกบุญไว้ประมาณนี้แม่ลูก
อ๋ออ๋อ ครับ อ๋อเก้ากับสองมัน ไอตัวเป็นตัวเด่นของชุดล่างมันบ่ครับแต่ว่าเขาบ่มั่นใจ
แมน
อันมันอาจสิปีนขึ้นมาทั้งเทิงได้
แมน
อ
ว่าข่อยืโทรหาตู้แหล่เราก็บ่รับอยู่นี่
ม
โอ้ยไปตัวดีข่อยเยี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นึง
ครับ อืม
ข่อยเตรียมตัวที่ยานหมู่เจ้ามานะห้างเจียน้ำมาได้อาบ
ครับ
บ่เป็นหยังดอกแม่
อืม
ก็
ค่ะ
เอาแต่ว่ามั่นใจที่สุดเด้อค่ะเด้องวดนี้นะหกเป็นบ่บนนะ
ค่ะ
ครับ
อืมมาดีเด่นล่างรองสารองสองคือสองสี่สองเก้าเต็มเต็มๆเลยค่ะคันบ่มาล่าบวช
ถ้าบ่มาลาบวชเลยแม่นบ่แม่
บูเพิ่น
แมน
มั่นใจคักแม่นบ่
ปู่เพิ่นสิให้ไปอยู่วัดอยู่บ่ล่ะ
แมนมันใจคักนี่เขาก็ซื้อคักเถอะดีนะงวดนี่นะ
จ้า
อันตาอึ้งก็ส่งเงินมาแม่ก็เอา
เออ
เอาตัวนี้เต็มเต็มๆนี่เจ็ดสองเก้านี่นะ
ครับ
จ้า
ลอตเตอรี่นะ
จ้า
ขั้นขั้นได้สามตัวนี้แม่ก็ได้แม่นบ่
อืม
จ้า
ครับ
ล่างหรือบนโอ้อัน
สามตัวหน้าสามตัวหลังก็ได้
เออสามตัวหน้าสามตัวหลังแม่นางแม่คิด
จ้า
ครับ
ค่ะ
ในใจ
อืม
ค่ะ
ขั้นออกตัวนี้นี่โอเคลูกคอยว่าอดตายซุ่มมามานแม่นบ่
จ้า
อืม
อันนี้นะบ่ล่างนะแบบสองสี่สองเจ็ดนะก็มันใจคือกันเถอะดิแต่ว่าแม่ซื้อตัวนี้นะตัวนี้มาอยู่พี่เถอะดิบัด
จ้า
เอาบานี้คุณยายเบิ่งดูบานี้ทั้งหมดทั้งมวลในที่ไปที่มาของทั้งเทิงก่อนเนาะ
อืม
มันเป็นเลขสูตรคำนวณ
แม่นเลขสูสูตรคำนวณมาแล้วเอาจากไพ่มาของแม่
ทั้งหมดแมันบ่ครับ
จ้า
เอง
บ่ได้เกี่ยวกับความฝันบ่นี้เด้อ
บอบอบอได้ฝันเลย
อืม
จ้า
เท่าแล้วฮอดบ่ฝันน้องเงืดไหลายเอาอีหลีตัวไหน
เอา คือว่าฝันให้แหน่
เอาก็จังว่านตัวแม่มันบ่ฝันเนาะ
คำนวณคำนวณได้ตัวไอ้เด่นออกมาแล้วก็ออกมา
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เสี่ยงกับฝันให้ในเปียง
บอบ่ฝันจักคำ
ฟันธงแค่นี้แม่นบ่แม่เนี่ย
จ้าจ้า
กับอันนี้แม่นบ่
แมน
อ๋อ
เท่านี้เท่านี้นายงวดนี่นะผู้ใดมาแม่ก็สิปล่อยนี่เพราะว่าแม่นอนมาหลับกลางคืนแม่แม่ก็มาเฮ็ดเอาคันสิมีตัวนี้นะหรือสิมีตัวนี้นะให้ฝันมันว่าก็บ่ฝันคือ
ครับ
จ้าซื้อ
เก่า
อืม
ลอตเตอรี่มาก็บ่ฝันบ่แม่
แมนบ่ฝันเถอะดิแต่ว่าให้ไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเอา
จ้า
เด็กแม่ได้เท่านี้งวดนี้แม่
ค่ะ
เอาออกมาเมดแล้วตอนนี้สิว่าจังไรสัน
บนมี
แต่ว่าออกเบิ่งดู ออกสิบหาเถอะดิอืม
เอาวันพระครับ
วันพระ
ขึ้นสิบหาคำแมนวันเสาร์พร้อม
วันพระเถอะดิวันพระเถอะดิ่
เอ อจับสามตัวนะครับ บนกับซิมีเจ็ดหกสองมันบ่ครับ
จ้า จ้า
แปดหกสอง
จ้าสี่เอเจ็ด
เจ็ดสี่สองบ่หัน
จ้า
แล้วก็หกแปดห้าแล้วก็เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปด
อืม
อืมเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดคือตัวที่เน้นนี่คือเจ็ดสองเก้า
แม่นตัวนี้ซื้อไว้หลายแล้วงวดนี้คันย่านั่งถึกรางวัลที่หนึ่งสามมือสามมือบ่ปิดนะอันอันสีเคียงเสียง
ครับ แล้วก็สองตัวกับเก้าสองหกสามแปดเจ็ดแปดหาซ้ำนี่เนาะอ้าวคุณใหญ่เนาะ
แมน แมนแปดห้าแปดเจ็ดนี่อันสำรองไว้ซื้อแปดสามหกสามแปดเจ็ดแปดห้านี่คือตัวรองไว้ซื้อตัวเน้นขึ้น
อืม ครับ หกสาม
เก้าบอเก้าสอง
โอ้เก้าสองบ่ เนี่ย
เก้าสองสองเก้าแม่นาย
บอดี้บอดี้เดี๋ยวเด้อบนแหมบนนี่ตัวเน้นตัวไหนสองตัวนะ
อืม อืมละ หันละหันละหันละ
เน้นตัวใดแม่สองเลขสองตัวบนนี่แม่จ้ะแม่
สองตัวนะ เด่นหกล่องแปดคือสิไปเน้นเก้าสองคือ
อืม เดี๋ยวเบิ่งดูแม่เบิ่งดู
โอ้ย
สองหกสองห้าสองเจ็ดสองเก้าอันนี้ล่างเนาะล่างเนาะล่างเด้อนี่เด้ออันนี้บนแม่นบ่นี่บนเก้าสองจะสิวางไหนเนาะ
หกกับแปดว่าจับคู่ใส่กันบ่ครับ
อืมบ่มัก
อ๋อมันบ่งามเนาะคือบ่มักซื่อๆ
บ่มัก
อืม
เขาก็ได้ซ้ำนี่ล่ะนายได้ซ้ำนี่ล่ะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าเป็นนาง แบบว่าเฮาเฮาก็สินี่ไว้จั่งซี้นะเฮาบ่มั่นใจ
คือมันมันเด่นลางแต่ว่ากับคะนิ่งทั้งบนนํ
แม่น
แม่นบ่ครับ
แม่น
หรือมันอาจสิเด่นทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปได้จังซั่นแม่นบ่
ก็เลยว่า ประมาณนั่นน่ะ ประมาณนั้นคือเห็นสามบ่
อืม
สามสามหยังเหรอสามหกสามหกสามสามหยังอันหนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามสามหกเนาะมาเต็มเต็มเลย FC นะบุ้ยก็สิตามตามเลขจ้าหน้าคือเอาเลขแดนเนาะวันเลขวิ่งนี่
อืม
จ้ะเด็กแรง
มันมีเนาะ
บนนี่ถ้าวิ่งคือวิ่งไปที่เลขหกบ่คุณยาย
บนนะบ่
ครับ
อืมหกลองแปดอาจจะมาสองตัวเลยก็ได้นะเนาะ
จ้ะ
อืม เป็นไปได้ครับ
อันนี้สองนี่มาเต็มล้านเลยนี่
ล่างนี่
จ้า
แน่นอน
แมน
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม มันมันอยู่หลักหลักหน่วยพร้อมนี่หนู
หน่วยคือสิบ
อืม
อันนี้มันอยู่หลักสิบนี่หนึ่งคุณยายสอง
มันละบัดนี้เฮาให้ให้ให้กลับเอาหลักหน่วยเนาะใส่หยังมาอีกบ่
จ้ะไม่เอกตั้ง
อืมหลักหน่วยซะดิ
อือฮึ
เดี๋ยวเด้อตัวสองบ่สิอยู่หลักหน่วยน่ะ
อืม
เนี่ย
เอาสองอยู่หลักหน่วยที่นี่นายแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้เฮากลับเอาจังซี่นะประมาณว่าคันเฮาสิเฮ็ดจังซี่แม่นบ่ห้าสองเจ็ดสองเก้าสองจังซี่แหมเออ อีดีดิเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เลขหยังนี่
เลขเก้า
เลขห้าเลขห้า
เลขหาขึ้นไปยังสั้น
ห้าบ่ เลขห้าคือเลขเก้ายาย
อืม อืม
ฮะ
เจ็ดสองเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดใหม่ก่อนดู
เอาเอา
ห้าสอง
กระดาษแผ่นหนึ่ง
เอาใครอยู่หมู่เจ้ามีเวลาเนาะห้าสองเจ็ดสองเก้าสองเก้าสองแล้วสี่สองเพราะว่ามันอยู่หลักหน่วยแม่นบ่เจ็ดสอง นี่คืออยู่หลักหน่วยเนาะ
ครับ อันนั้นอยู่หลักหน่วย
คือคือคืออยู่หลักหน่วย
บุ้ยบ้านนี้เลขสองหางเง่าขึ้นเง่าขึ้นง่ายขึ้นเง่าขึ้นไกล
บ่ทั้งนี้อย่าเอาเด้อเอาไปทั้งนี้ เอาไปทั้งนี้ล่าง
ครับ
บุ้ยแม่ก็ยากแท้ดิอีหนาม่านแฮงยากแฮงบ่ได้เบิ่งเด้อนี่นะนี่เอาจากนี่ขึ้นมาทางนี้
ค่ะ
อันนี้บ่อย่าเอาหนู
อันไหนอะ
เอา
อืม
ตึงไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเด่นเด่นก่อน เด่นล่าง มันค่อยแจ้ง
ไม่ค่อยแจ้งกันบ่
เออสอง
สองมาหลักหน่วยเนาะ
เออ
เอามาผมก็ได้หลายใบเยอะได้
ลองลอง
ลอตเตอรี่ไว้อยู่เจ็ดสองจับไว้แล้ว
เย้ยลองเก้าลองเก้าอันนี้คือคือร่างเนาะเอาบาทนี้อย่าเอาเด้อทางนั้นเอาจากนี่ขึ้นมานี่
เอาอันนี้บอลบ่แม่
จ้าจ้าเอาขึ้นมาทางนี้ อันนี้อย่าเอาขึ้นไปทั้งที่
อันนี้บ่เอาใช่ไหม
แมนอันนี้บ่เอาเพราะว่าแม่อันนั้นให้แล้วเพราะ
อ๋อ จ้ะ
ครับ
ว่าสองมันอยู่หลักหน่วยมันบ่เฮาต้องลงจังซี่
ค่ะ
มันบ่ล่ะ
แมนแมนครับ แมน
อันนี้ก็แม่นแมันบ่แม่
เอออันนี้มันแมนอยู่แล้วเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดนี่บนอยู่แล้วทั้งนี้นะเอาจากนี่ขึ้นไปหัน
ค่ะ
อันนี้บ่เอา
จ้ะ
ครับ
เพราะมันเป็นตัวเก่ามันบ่นี่แม่ว่า
ครับ เอาก็จะสั้นตัวบาดนี้
อันนี้ตัวใหม่แม่นบ่แม่นเนี่ย
แมนตัวไม่เจ็ดสองเก้านี่
อันนี้ตัวเก่าแม่นบ่ทั้งนี้เนาะ
เออ ซุ่มนี่มันเป็นตัวเก่าอันนี้มาเป็นตัวใหม่
โอ
จากนี่ขึ้นมานี่
้
จากนี่ขึ้นไปนี่ทั้งนี้บ่เอา
อืม
จ้ะเอาแต่เอาแค่ตรงนี้แม่นบ่ตัว
โอเค โอเคเข้าใจ ครับ
จ้า
สีน้ำเงินนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอืม
เข้าใจเนาะ
เอาเดี๋ยวผมสิลอก
นี่แหละเฮาได้เว้ากันดูนบ่คันมาเป้าๆน่ะแลนว่าสันวีวี
ค่ะ ค่ะ
เอาครับ นี่ก็เป็นสรุปตัวเลขของคุณยายนางเนาะครับเนาะ
สองเจ็ดสองเก้า
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้
สองเจ็ดสองเก้าขั้นขั้นบ่ออกหัวนี่ย่านางสิไปบวช
นะครับ ครับคันบอกงวดนี้ยายนางสิไปบวชแล้วเด้อครับล่าน่วมแล้วล่าน่วมแล้วเอ้าบัดนี้มาเบิ่งในส่วนบนครับผม บนนี้ตัวเด่นหกร่องแปดนะครับ เลขสามตัวก็ที่มีเจ็ดหกสองแปดหกสองเจ็ดสี่สองหกแปดห้าเจ็ดสองเก้าแล้วก็เจ็ดสองแปดครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนสองตัวเก้าสองหกสามแปดเจ็ดแปดห้าตัวนี้อ่า FC เบิ่งแล้วก็บ่ต้องสงสัยนะครับ เด่นหกร่องแปดเป็นหยังคือมาวงเก้าสองกับเจ็ดสองเก้าคือจังสี่ครับ
อืม
คือตัวที่มันเด่นมากสุดๆเลยเนี่ย มันสิเป็นสองกับเก้าแต่ว่าคุณยายมุ่งคิดว่ามันอาจสิมามันน่าจะมาล่างได้มากกว่า
เลขมันสวนกัน มาเทิงล่างเทิงบน
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มาบนกับหลายคือกัน ครับ คุณยายขึ้นก็เลยเอาสองกับเก้าเนี่ย ลงไปเด่นไว้ทั้งล่างแล้วบนเนี่ยเด่นให้หกกับแปดครับ แต่ว่าบัดนี้จับออกมาสองกับเก้าก็ยังมาอยู่บนก็ยังมาติดบนไว้ครับ โอกาสสองเก้านี่สิมาบนมาล่าง มีโอกาสซ้ำๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นบนคุณยายก็ยังเด่นเก้าสองนะครับวงไห่แดงๆนะครับ แล้วก็เจ็ดสองเก้าครับ มีแค่นี้ครับผมตัวที่เด่นส่วนล่างวิ่งสองร่องเก้าครับผม สำหรับเลขสองโอกาสที่จะมาหน่วยมากนะครับเนาะถ้ามาคือมาหน่วยได้มากครับ จับคู่ให้กับซิมีหกสองหาสองเจ็ดสองเก้าสองแล้วก็สี่สองครับ เด่นไปที่เจ็ดสองกับเก้าสองครับผม เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับพ่อพี่น้องครับ
ตัว
ครับ
เฮาบ่มีทางกินเฮาต้องหา
ครับกาตัวเลขอ่าตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนาะครับเนาะกทางคุณยายเพิ่นกะให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะทาง FC ทุกๆท่านรับชมรับฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะก็ลองเบิ่งพิจารณาเอาเองนํครับ มักตัวใดอ่าชอบตัวใดก็อาจจะเลือกจับไปก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ครับ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้
จ้ารวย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 ทุกหน้านะ
ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณยายนางก่อน
ไปอะ
ค่ะค่ะ
รวยทุกหน้าทุกตานะค
คร
ค่ะ
ับ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณยาย ค่ะเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็ได้ ยินได้ฟังจากยายนางล้านเปอร์เซ็นต์โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะยายนางบอกว่างวดนี้ถ้าบ่ออกศิลาบวชเนาะค่ะ พี่น้องก็มันก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายนางก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกัสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านลำลำรวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ